จังหวัดลำพูนเองค่ะได้นำข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 ที่พระวิหารหลวงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการอัยการศาลทหารตำรวจและประชาชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมพิธี
โอกาสนี้พระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย ประธานฝ่ายสงฆ์ให้ศีลคณะสงฆ์และผู้เข้าร่วมพิธี ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรม เจริญจิตตภาวนาถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พร้อมน้อมนำคำสอนมาปฏิบัติ และยึดมั่นความดีร่วมกันดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาครับ